แบบมีทุกข์และดับทุกข์ได้จริงนะครับแล้วก็เป็นประโยชน์อย่างยิ่งในการที่เราจะใช้ในกิจกรรมต่างๆแม้กระทั่งสายสัมพันธ์ที่มันเกิดขึ้นระหว่างคนในครอบครัวหรือคนในสังคมและต้องการจะขยายเผยแผ่วิธีการปฏิบัตินี้ให้กว้างขึ้นนะครับด้วยด้วยจริตของคนมากมายที่บางท่านก็อาจจะเกรงใจเกรงมีความเกรงในการที่จะพูดคุยกับพระโดยตรงแล้วก็อาจจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่เป็นช่องทางที่เป็นฆราวาสคุยกับฆราวาสแล้วก็คุยกันแบบสบายๆและฐานะเท่าเทียมกันโดยที่ไม่ต้องเกรงกันนะครับแล้วก็ปัญหาที่พบเจอกันในการดำเนินชีวิต เราก็จะไม่แตกต่างกันมากนะครับทำให้เกิดความสบายอกสบายใจในการพูดคุยธรรมะในเชิงของฆราวาสด้วยกัน จนจบจบจนถึงณบัดนี้ครับเราก็ดำเนินธรรมะมาทั้งออฟไลน์กับออนไลน์มาก็ร่วมสามปีกว่าแล้วนะครับก็เลย มีความรู้สึกว่าด้วยด้วยเหตุนี้ มีมีผู้คนมากมายที่ติดตามช่องทางของทางธรรมะ จนกระทั่งเราพบว่าเราอยากให้ทุกท่านได้มีโอกาสได้เรียนรู้ปฏิบัติธรรมะจากพระอาจารย์ทั้งสองรูปโดยตรง นะครับเลยเป็นเหตุให้พวกเราคุยกันว่าอยากที่นิมนต์พระอาจารย์ทั้งสองรูปได้มา แสดงธรรมกับทุกท่านโดยตรงโดยเฉพาะหลายๆท่านที่มีความสนใจแล้วก็มีข้อสงสัยในการปฏิบัติหรือการนำไปใช้นะครับซึ่งเราเคยถามตอบกันมาตลอดในรายการธรรมะเนี่ยอยากให้ทุกท่านได้ใช้โอกาสนี้นะครับ สามารถเรียนถามพระอาจารย์ทั้งสองรูปได้โดยตรง นะครับเพื่อยืนยันข้อคำตอบและข้อสงสัยต่างๆจากพระอาจารย์ทั้งสองเรียกว่าเป็นต้นทาง ต้นต้นทางต้นขั้วโดยตรงเลยซึ่งจะได้ประโยชน์เป็นอย่างยิ่งนะครับจึงได้จัดกิจกรรมนี้ขึ้นมานะครับพวกเราได้ได้นิมนต์พระอาจารย์สองรูปมาในครั้งนี้นะครับแล้วก็พวกเราก็ยังอยู่นะครับทีมวิทยากรที่คุ้นหน้าคุ้นตากันนะครับมีแก๊ปเป็นผู้ดำเนินการหลักนะครับแล้วก็มีผมเป็นผู้ดำเนินการรองแล้วก็จะมีธาราธาราก็ยังอยู่ด้วยนะครับซึ่งธาราเองก็เป็นปัจจัยสำคัญที่จะมีทีมงานส่วนตัวหลายท่านที่ได้เข้ามาใน Zoom ธาราทักทายเพื่อนๆกันหน่อยไหมครับ
ครับสวัสดีครับธารานะครับก็วันนี้ มาเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นวิทยากรหลังบ้านนะครับมามามาช่วยดู control นะครับวันนี้ใครที่เข้ามานะครับก็ เปิดกล้องนะครับปฏิบัติธรรมร่วมกันนะครับหลวงพ่อหลวงลุงจะได้เห็นหน้าค่าตานะครับเวลา จะได้รับกระแสจากหลวงพ่อหลวงลุงได้เต็มเต็มที่นะครับหลวงลุง ขนาดขนาดพวกเราสัมผัสกระแสได้หลวงพ่อหลวงลุงสัมผัสกระแสได้แน่นอนครับพอเราเปิดกล้องกันพูดคุยกันนะครับมันคือการแชร์ริ่งกระแสซึ่งกันและกันนะครับวันนี้เป็นเรื่องดีๆนะครับวันนี้เป็นเรื่องดีๆนะครับวันนี้เปิดกล้องเพื่อมารับพรกระแสกับหลวงพ่อหลวงลุงกันใครสะดวกเปิดก็เปิดเลยนะครับอยาก อยากอยากบอกว่าอยากให้เปิดกล้องกันจริงๆนะครับในในใน session ในวันนี้เนาะนะครับหลวงพ่อหลวงลุงจะได้ เอ่อมีแผ่กระแสเมตตาจิตให้พวกเราทุกคนจะได้แบบ ปิ๊งว้าวมาทุกคนเลยนะครับ
ครับขอบคุณมากครับธารา ครับ
ครับ
ก็สำหรับเพื่อนๆหลายท่านที่ถ้ามีข้อสงสัยในระหว่างที่ปฏิบัติธรรมฝึกไปแล้วนะครับก็มีช่วงท้ายอาจจะเป็นช่วงช่วงครึ่งชั่วโมงให้หลังหรือว่าก่อนหน้านี้ถ้าเกิดดำเนินรายการเป็นไปด้วยดีแล้วก็กระชับฉับไวก็ อยากให้ทุกคนถ้ามีข้อสงสัยจะกดยกมือถามหรือถ้าไม่สะดวกใจเกรงใจจริงๆอาจจะพิมพ์ถามไว้ในแชทนะครับก็จะมีทางทีมงานทำไมอีก หลังบ้านอีกหลายท่านที่จะคอยดูข้อข้อสงสัยคำถามของเพื่อนๆทุกคนเพื่อจะนำเสนอกลับเรียนถามพระอาจารย์ทั้งสองรูปเพื่อให้ได้คำตอบที่ชัดเจนนะครับ ก็ถึงตรงนี้ก็น่าจะถึงเวลาสมควรแล้วก็อยากจะขอยกหน้าที่คืนให้กับแก๊ปผู้ดำเนินรายการหลักเพื่อจะเชิญผู้ดำเนินรายการที่จะกลับนิมนต์พระอาจารย์และเล่าถึงประวัติพระอาจารย์เดี๋ยวขอเชิญให้แก๊ปดำเนินรายการต่อได้เลยครับ แก๊ปเอาไม่เสียงไม่เข้าเอาเข้าแหละโอเค
ก็ โอเคขอบคุณมากครับก็ โดยถ้าได้มีโอกาส ปฏิบัติพบเจอหลวงพ่อหลวงลุงก็จะมีวิทยากรหลักที่คอยบรรยายธรรมด้วยเหมือนกันนะครับในลำดับถัดไปก็จะขอเรียนเชิญ หมอปูเป้นะครับแพทย์หญิงทันตแพทย์หญิงอัญชยาแย้มสุคน กล่าวเกริ่นนำก่อนที่จะขออาราธนา นิมนต์พระอาจารย์แสดงธรรมครับผมสวัสดีครับ
ปูเป้เปิดไมค์ด้วย
ใหม่ เปิดไมค์เปิดไมค์จ้า
อ่ะเยี่ยมโอเค
ค่ะ
เทคสอง
ค่ะสวัสดีค่ะ ก่อนอื่นต้องขอกราบนมัสการพระอาจารย์ธวัชชัย Dhammadipo แล้วก็พระอาจารย์สุรพจน์ สัทธาธิโกนะคะ แล้วก็สวัสดีทุกๆท่านที่เข้ามาร่วมกันในกลุ่มธรรมายในวันนี้นะคะ จริงๆต้องบอกว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆ เพราะว่าก็ติดตามในกิจกรรมของกลุ่มธรรมายของพี่อั๋นของแก๊ปธารา แล้วก็ทุกๆคนที่ได้มาแชร์ประสบการณ์ในเรื่องของการปฏิบัติ ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่มีประโยชน์มากๆเลย เพราะว่าถือว่าเราเป็นกัลยาณมิตรร่วมกันที่เราจะได้มาสนทนาธรรมแลกเปลี่ยนในเรื่องของการปฏิบัติฝึกจิตว่าใครปฏิบัติแล้วมีปัญหามีข้อสงสัยหรือว่า เขาเรียกว่ามีสภาวะธรรมที่เจริญไปขนาดไหน ซึ่งได้มาคุยแลกเปลี่ยนกันถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆ แล้วก็ต้องบอกว่าวันนี้เป็นโอกาสที่ดีมากๆที่ทางกลุ่มธรรมะได้กราบอาราธนานิมนต์พระอาจารย์ทั้งสองรูปเพื่อจะได้มาโปรดพวกเราได้นำพวกเราให้เข้าถึงจิตภายใน แล้วก็ได้เรียนรู้การฝึกจิตการแผ่เมตตารวมถึงเราจะได้สนทนาธรรมด้วย ซึ่งการสนทนาธรรมในวันนี้ต้องบอกว่า โชคดีมากๆที่ใครหลายๆคนได้เข้ามาในวันนี้นะคะ เพราะว่าอย่างที่พี่อั๋นกับแก๊ปเกริ่นไปเมื่อสักครู่แล้ว ถ้าหากว่าเรามีอะไรที่เป็นข้อสงสัยหรือว่าในเรื่องของการปฏิบัติเนี่ย วันนี้พระอาจารย์ทั้งสองรูปอยู่กับพวกเรา ซึ่งต้องบอกว่าโชคดีมากๆเราจะได้ถาม แล้วก็หลายๆคนที่อยู่ในกลุ่มร่วมกันเนี่ยก็จะได้รับฟังสิ่งดีๆไปพร้อมๆกันนะคะ ก็เชื่อว่าหลายๆท่านที่อยู่ในกลุ่มแล้วก็ได้มามาปฏิบัติกับทางกลุ่มธรรมายมาสักพักแล้วน่าจะรู้ว่าที่มาที่ไปของการธรรมายได้จัดปฏิบัติธรรมเนื่องจากว่าทางพี่อั๋นและทีมงานทุกๆคนเนี่ยนะคะทั้งโฮสต์ทุกคนเนี่ย ก็เป็นลูกศิษย์ของพระอาจารย์ธวัชชัย Dhammadipo และพระอาจารย์สุรพจน์ สัทธาธิโก ซึ่งแน่นอนว่าเอ่อหลายๆคนอาจจะรู้จักพระอาจารย์แต่อาจจะยังไม่ทราบประวัติว่าพระอาจารย์เนี่ยจริงๆแล้วเอ่อท่านไปสอนที่ไหนมาบ้าง การสอนของท่านเป็นยังไง ก็ต้อง เกริ่นนำนะคะว่าองค์แสดงธรรมของเราพระอาจารย์ธวัชชัย Dhammadipo และพระอาจารย์สุรพจน์ สัทธาธิโก ท่านมาจากศูนย์พัฒนาจิตเฉลิมพระเกียรติบ้านวังเมือง อำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงาค่ะ พระอาจารย์ก็สอนปฏิบัติธรรมตามแนวทางมหาสติปัฏฐานสี่ อริยมัคค์มีองค์แปด โดยที่จะเน้นจับความรู้สึกที่ฐานของจิตกลางทรวงอกบริเวณลิ้นปี่ เราก็เรียกสั้นๆง่ายๆว่าเป็นการดูจิตค่ะ ซึ่งสำหรับการดูจิตมันเป็นวิธีการนะคะ ที่เรียกได้ว่าสั้นลัดตัดตรงเข้าถึงจิตภายใน เราจะได้รู้เลยว่าเรื่องราวต่างๆข้างนอก เรื่องราววุ่นวาย ไม่มีวันจบจริงๆ ทุกคนสามารถจบได้ที่จิตภายในของตัวเราเอง เมื่อเราได้พบกับจิตภายในมันเปรียบเสมือนบ้านที่ปลอดภัยค่ะ เราจะได้พบกับที่พึ่งที่เกาะ ซึ่งทุกคนมีอยู่แล้วภายในของตัวเราเอง เพราะฉะนั้นการฝึกจิตเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าเมื่อเราค้นพบจิตภายใน มันเปรียบเสมือนเราได้ค้นพบบ้านที่ปลอดภัย ซึ่งจะเป็นที่ที่เราพบกับความสุขความสงบท่ามกลางเรื่องราวที่วุ่นวาย แล้วเราก็จะได้รู้ว่าจิตของเราเนี่ย จิตของทุกคนมีพลังที่เปลี่ยนไปด้วย เขาเรียกเป็นกระแสบริสุทธิ์ เป็นกระแสเมตตาที่ออกมาจากจิตภายใน ซึ่งเราสามารถสื่อสารส่งถึงกันได้ เรียกว่าเป็นการแผ่เมตตาที่ปราศจากคำพูด แต่ส่งถึงได้ในความรู้สึก เพราะฉะนั้นหลังจากเรียนรู้การฝึกจิต พระอาจารย์ก็จะเรียนรู้สอนให้พวกเราเรียนรู้ในเรื่องของการแผ่เมตตา ซึ่งหลายๆคนอาจจะได้ปฏิบัติแล้ว แต่วันนี้เดี๋ยวปฏิบัติรับกระแสกับพระอาจารย์เองเลยเนี่ย อาจจะสัมผัสได้อย่างชัดเจนมากขึ้น แล้วก็ด้วยกระแสที่เราร่วมกันหลายๆ ถือว่าเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่นะคะ ที่ต้องบอกว่าช่วยเกื้อหนุนซึ่งกันและกันให้เราสามารถสัมผัสถึงจิตภายใน แล้วก็เรียนรู้เรื่องของกระแสได้ ซึ่งการฝึกจิตแผ่เมตตาเนี่ย จริงๆแล้วต้องบอกก่อนว่าสิ่งนี้ก็เปรียบได้กับศาสนาสากลค่ะ ใครๆก็ปฏิบัติได้ มนุษย์เราทุกคนมีจิตนะคะ ไม่ว่าจะนับถือศาสนาพุทธคริสต์อิสลาม มนุษย์ทุกคนมีจิต และจิตของเราก็ฝึกฝนได้ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้ไม่มีข้อจำกัดในเรื่องของเชื้อชาติศาสนา ใครๆก็ปฏิบัติได้ การเผยแผ่ธรรมของพระอาจารย์ท่านก็เลยไม่ได้จำกัดเฉพาะในประเทศ จริงๆพระอาจารย์ทั้งสองรูปเดินทางเผยแผ่ธรรมมานาน ยี่สิบ กว่าปีแล้วค่ะ แล้วก็การเผยแผ่ธรรมของท่านเนี่ย ก้าวไกลไปถึงต่างแดนด้วย ไม่ว่าจะเป็น แปด ปีที่แล้วท่านไปสอนที่ประเทศไอร์แลนด์ เป็นกลุ่มคนนับถือศาสนาคริสต์ก็ปฏิบัติได้ และเมื่อปฏิบัติได้แล้วเขาก็บอกว่า เป็นวิธีการค่ะ ที่ทำให้เขาได้พบกับสิ่งที่แสวงหามาตลอดชีวิต เขาพบพระเจ้าที่อยู่ข้างในจิต แล้วก็พบวิธีการแยกจิตกับความคิดออกจากกัน หก ปีที่แล้วพระอาจารย์เดินทางไปสอนที่ประเทศจีน คนที่จีนเป็นกลุ่มนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จเป็นพันกว่าคน ก็สามารถปฏิบัติเข้าถึงได้โดยที่ภาษาก็ไม่เป็นอุปสรรค เขาบอกว่าเขาไม่ได้ฟังเพื่อทำความเข้าใจด้วยภาษา ให้เข้าใจแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เขาปฏิบัติและสามารถเข้าถึงในสิ่งที่พระอาจารย์ชี้นำได้ เพราะฉะนั้นเมื่อเขาเข้าถึงจิตภายใน เขาบอกว่าเป็นวิธีที่ทำให้เขาสามารถหยุดนิ่ง ท่ามกลางกระแสโลกที่เปลี่ยนแปลง แต่ว่าภายในของเขาความสุขความสงบไม่เปลี่ยนไป แล้วก็ช่วงที่เราเดินทางไปที่ ประเทศจีนเนี่ยก็แก๊ปก็เดินทางไปกับพวกเราด้วยนะคะจริงๆแล้วต้องบอกว่าจุดเริ่มต้นก็มาจากต้องบอกว่าเป็นเหตุที่แก๊ปก็ได้นิมนต์พระอาจารย์ไปที่ประเทศจีนก็เป็นเหตุที่ดีมากๆแล้วก็ตรงกับช่วงเวลาของความสัมพันธ์สามสิบเก้าปีไทยจีนพอดีก็ได้ไปสอนที่สถานทูตไทยประจำกรุงปักกิ่งค่ะสอนกลุ่มท่านเอกอัครราชทูตข้าราชการแล้วก็ประชาชนที่นั่นทำให้มีโครงการต่อเนื่องไปที่ประเทศเวียดนามโดยการนิมนต์ของท่านกงสุลใหญ่ประจำนครโฮจิมินห์ ที่เวียดนามก็ไปสอนที่เวียดนามก็จะมีพระภิกษุมีพระภิกษุณีมีแม่ชีมีประชาชนซึ่งคนที่เวียดนาม พูดออกมาเนี่ยจริงๆแล้วเราก็ต้องบอกว่าฟังแล้วมันสะท้อนอะไรหลายๆอย่างเขาบอกจริงๆเขามีความศรัทธานะคะในศาสนาแต่ว่าการเผยแผ่ธรรมที่ประเทศเวียดนามคุณจะไม่เห็นพระเดินบิณฑบาตตามท้องถนนเพราะนั่นคือข้อจำกัดของประเทศของเขาซึ่ง จริงๆเขามีความศรัทธาแล้วก็อยากที่จะแสวงหาสิ่งที่สามารถพึ่งพาได้ซึ่งพอปฏิบัติได้แล้วมีน้องคนหนึ่งเขาลุกขึ้นมาพูดเขาบอกว่า วันนี้เขาโชคดีมากๆเพราะว่าคุณจินตนาการไม่ออกหรอกคุณเกิดมาในประเทศที่สงบสุขคุณไม่รู้ว่าคนที่อยู่กับภาวะสงครามต่อเนื่องมาเป็นร้อยปีเราจะรู้สึกยังไงเขาไม่รู้จักด้วยซ้ำว่าความสุขหน้าตาเป็นยังไงไม่รู้จักว่าควรจะยิ้มยังไงแต่เมื่อได้พบกับพระอาจารย์พบกับจิตภายในเขาบอกว่าวันนี้เขารู้แล้วว่าความสุขมันอยู่ใกล้มากไม่ต้องแสวงหาทุกคนกลับเข้ามาที่จิตพบได้เหมือนเหมือนกัน เอ่อนอกจากนี้นะคะพระอาจารย์ก็เดินทางไปเผยแผ่ธรรมะที่ดินแดนพุทธภูมิหลายๆคนอาจจะตกใจโอ้ไปถึงดินแดนพุทธภูมิเลยแต่พระอาจารย์ก็เดินทางไปเผยแผ่ธรรมในเรื่องของการฝึกจิตแน่นอนค่ะหลายๆคนก็ยังต้องแสวงหาเส้นทางตรงที่ทำให้พบกับความสุขและดับทุกข์ได้ซึ่งพระอาจารย์เดินทางไปที่รัฐอรุณาจันทร์ก็ติดต่อกันสามปีโดยการนิมนต์ของท่านเจ้านามีนซึ่งเป็นรองมุขมนตรีของรัฐอรุณาจันทร์รวมถึงท่านเจ้าอาวาสวัดกองมูคำนะคะท่านวิมาลดิษะนะคะท่านก็ต้องบอกว่ามีความศรัทธาจริงๆพบพระอาจารย์เพียงแค่ห้านาทีสิบนาทีเองค่ะแล้วก็ได้ปฏิบัติเพียงช่วงระยะเวลาแบบสั้นๆมากๆแต่ว่ามีความศรัทธามากๆแล้วเชื่อว่าเป็นทางตรงที่สามารถนำให้คนดับทุกข์ได้ซึ่งพอเราเดินทางไปที่ประเทศอินเดียเนี่ยท่านเจ้าอาวาสท่านก็ เล่าให้ฟังแล้วท่านก็ถามมาท่านบอกว่า โยมรู้ไหมว่าคำว่าใบไม้ในกำมือเดียวคืออะไร ท่านบอกว่านั่นคือเรื่องของจิตภายในนะแล้วก็ท่านเป็นพระธุดงค์แสวงหาธรรมะแท้ไปทั่วโลก ท่านยังไม่เคยพบใครที่สกัดธรรมะออกมาได้เข้าถึงแก่นแท้แก่นธรรมอย่างที่พระศาพระอาจารย์สอน ท่านบอกว่านี่คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ตรัสรู้และนำออกมาสั่งสอน คือเรื่องของจิตภายในท่านบอกปฏิบัติต่อเถอะเพราะว่าในฐานะที่ท่านเป็นพระบวชในบวรพุทธศาสนาท่านก็เชื่อว่าพระนิพพานก็อยู่ไม่ไกลในฐานะที่เราเป็นมนุษย์เป็นปุถุชนท่านเชื่อว่าความสุขความสงบที่เราแสวงหา เราพบได้เช่นเดียวกันค่ะก็จากที่ประเทศอินเดียเราก็เดินทางไปอีกประเทศหนึ่งซึ่งตอนนี้กำลังมีเรื่องราวอยู่แต่ก็ต้องบอกว่าเป็นเหตุที่ ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาจริงๆพระอาจารย์เดินทางไปเผยแผ่ธรรมะที่รัสเซียนะคะไปสองปีแล้วก็ต้องบอกว่าจริงๆคนรัสเซียเปรียบศาสนาน่ารักมากเขาเปรียบศาสนาเหมือนห้องขังทางใจเพราะว่าเขาบอกว่าเขาไม่ได้มีตัวเลือกมากนะแต่คนส่วนใหญ่แสวงหา แล้วก็ต้องการที่จะพบกับที่พึ่งภายในซึ่งพอเขาได้พบกับ การฝึกจิตเนี่ยครั้งแรกที่พระอาจารย์เดินทางไปเป็นงานเปิดวัดพุทธแห่งแรกในกรุงมอสโกซึ่งจริงๆคนรัสเซียรอมาสิบหกปีกว่ารัฐบาลจะอนุมัติค่ะซึ่งพอรัฐบาลอนุมัติไม่น่าเชื่อเลยเป็นเหตุที่พระอาจารย์เดินทางไปที่นั่นพอดีเขาก็เลยกราบอาราธนานิมนต์พระอาจารย์ให้เป็นองค์แสดงธรรมในวันเปิดงานเปิดวัดพุทธ ซึ่งจะมีคนจากต้องบอกว่าทั่วประเทศของเขาเลยคนจากเหมือนแบบไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานสถานทูตคนจากคณะรัฐบาลแล้วก็สื่อจากทั่วทั้งประเทศเนี่ยก็ให้ความสนใจมากคนมายืนรอตั้งแต่เช้าค่ะแล้วก็รออยู่นานมากอากาศหนาวมากแล้วไม่มี ไม่มีสิทธิ์จะได้เห็นหน้าพระอาจารย์เลยว่าเพราะว่าพระอาจารย์อยู่ในเขตประรำพิธีคนยืนรอต่อคิวออกไปห้าหกร้อยคนมองไม่เห็นพระอาจารย์ได้ยินแค่เสียงที่ผ่านการแปล ไม่น่าเชื่อนะคะว่าได้ยินแค่เสียงเท่านั้นแต่คนปฏิบัติได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และเมื่อปฏิบัติได้แล้วเนี่ยโอ้โหแบบเขานิ่งเข้าถึงจิตภายในส่งกระแสแผ่เมตตาได้พอปฏิบัติได้แล้วเขาแบบปรบมือให้พระอาจารย์ดีใจมากๆแล้วเขาก็บอกว่าเหมือนพระอาจารย์มาจุดประกายความสุขให้เกิดขึ้นในประเทศของเขาซึ่งเขาไม่เคยสัมผัสมาก่อนแล้วก็ครั้งที่สองที่ท่านเดินทางไปเนี่ยก็ได้ไปสอนที่มหาวิทยาลัยชื่อดังของรัฐนิชนีนอฟกรอดซึ่งเป็นต้องบอกว่าเป็นศูนย์กลางการแลกเปลี่ยนทางด้านวัฒนธรรมภาษาที่เด็กๆจากทั่วทั่วทุกมุมโลกมาแลกเปลี่ยนกันซึ่งตอนแรกเนี่ยท่านอธิการบดีเนี่ยก็ได้ พบพระอาจารย์ค่ะได้เรียนรู้การฝึกจิตจริงๆแล้วประมาณสิบนาที แล้วพอปฏิบัติได้แล้วท่านอธิการบดีบอกว่าตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยพบอะไรแบบนี้มาก่อนซึ่งเขาสัมผัสได้ถึงความสุขที่มันอยู่ภายในจริงๆแล้วก็ส่งความรู้สึกดีๆได้อยากจะนิมนต์พระอาจารย์ไปสอนเด็กๆพระอาจารย์ก็ขึ้นไปโปรดเด็กๆกลุ่มนักศึกษาซึ่งแน่นอนว่าเราเคยผ่านช่วงชีวิตการเป็นนักศึกษามา ระยะเวลาในการที่เราจะโฟกัสกับอะไรบางอย่างมันอาจจะไม่นานขนาดนั้นแล้วก็เด็กกลุ่มนี้ไม่ได้คุ้นชินกับพระเลยเป็นเด็กต่างชาติทั้งหมด ไม่น่าเชื่อค่ะว่าขึ้นไปเป็นที่ที่หมอประทับใจมากเพราะว่าจากที่ติดตามพระอาจารย์มา สิบห้าสิบหก ปีที่นี่เป็นที่แรกและที่เดียวที่เด็กๆปฏิบัติได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือเราเห็นภาพเขาตอนเขาเห็นพระเขาก็ยืนขึ้นมาทำความเคารพนะคะแล้วก็พอพระอาจารย์สอนเข้าถึงจิตภายใน หลายๆคนบางคนก็ยิ้มยิ้มบางคนแอบหัวเราะแต่ไม่พูดคุยกับเพื่อนเลยแล้วก็เข้าถึงจิตภายในได้แล้วพอเขารู้สึกได้คือสัมผัสได้ด้วยตัวเองหลังจากนั้นเขาไม่พูดคุยอีกเลยแล้วเขาก็เหมือนเรียนรู้การส่งกระแสแผ่เมตตาแล้วพอพระอาจารย์ให้นั่งแผ่เมตตาเข้าถึงจิตภายใน คือเด็กๆนั่งนิ่งมากเป็นบรรยากาศที่มันสงบอย่างบอกไม่ถูกแล้วพอพระอาจารย์ให้เขาลืมตาขึ้นมาเด็กๆแบบโหพอปฏิบัติเสร็จเด็กๆมาคลูเกลียวล้อมรอบพระอาจารย์เราก็เห็นภาพฝรั่งหัวทองขอเหรียญพระอาจารย์ขอของที่ระลึกเพื่อจะเป็นกำลังใจกับเขาแล้วเขาก็บอกว่า เขาบอกว่าตั้งแต่วันเกิดมาเนี่ยวันนี้เป็นวิชาที่ดีที่สุดที่ตั้งแต่เกิดมาพวกเขาเคยได้เรียนแล้วเขาบอกว่าเขาเชื่อว่าวิชาที่พระอาจารย์สอนเนี่ยมันจะติดตามตัวเขาไปไม่ได้เป็นประโยชน์เฉพาะกับการเรียนแต่ติดตามตัวเขาไป ตลอดขณะใช้ชีวิตอยู่ ซึ่งเขาเชื่อว่าวันข้างหน้าเขาไม่รู้ว่าชีวิตจะพบเจอกับอะไร แต่ว่าเมื่อได้พบกับจิตภายในเขาเชื่อแน่ๆว่าเขาสามารถผ่านเรื่องราวไปได้ด้วยการพึ่งพาจิตภายในของตัวเขาเอง แล้วก็อีกประเทศหนึ่งนะคะ ที่เราเดินทางไปก็ติดตามพระอาจารย์ไปด้วยกลุ่มธรรมะก็ไปกันหลายคนหลายท่านทีเดียว ก็เราเดินทางไปที่ประเทศสวีเดนค่ะ ติดตามพระอาจารย์ไปในงานประชุมสันติภาพโลกที่จัดขึ้นเป็นครั้งที่สองที่กรุงสต็อกโฮล์ม ก็จริงๆในวันนั้นมีผู้นำจากทั้งสามศาสนา มีคนจาก สี่สิบสอง ประเทศ รวมกว่า ห้าร้อย ชีวิตในหอประชุมสต็อกโฮล์มซิตี้ฮอลล์ ซึ่งไม่น่าเชื่อว่าพระอาจารย์มีเวลาเพียงแค่ แปด นาที เพราะฉะนั้นจริงๆวันนี้พวกเรามีเวลาพอสมควรเลย ใครมีคำถามอย่าปล่อยให้เวลาของเราผ่านเลยไปนะคะ ถามคำถามพระอาจารย์ได้ เพราะว่าคนที่ไปที่สวีเดนมีเวลา แปด นาทีกับการได้รับธรรมะได้รับการฝึกจิต แต่ไม่น่าเชื่อเลยว่าเขาสามารถปฏิบัติเข้าถึงจิตภายในได้ เรียนรู้การฝึกจิตแผ่เมตตาได้ในระยะเวลาอันสั้น ซึ่งพอปฏิบัติเสร็จทุกคนรู้แล้วว่าเมื่อเราหนึ่งคนได้พบความสุข เราทุกคนมีครอบครัว มีชุมชนสังคมประเทศชาติ และเราก็ยังอยู่บนโลกใบนี้ อะไรจะเกิดขึ้นถ้าความสุขแผ่ขยายไปอีกครั้งบนโลกใบนี้ ก็เชื่อว่าสันติสุขและสันติภาพจะกลับมาอีกครั้งบนโลกใบนี้อย่างแน่นอนค่ะ ก็อันนี้เกริ่นนำประวัติเรื่องราวเกี่ยวกับการเผยแผ่ธรรมของพระอาจารย์นะคะ ก็ก่อนจะฝึกจิตไม่ทราบว่าเรามีประวัติที่จะเปิดไหมคะแก๊ปหรือว่า
มีครับมี
จะนิมนต์พระอาจารย์ค่ะก็เดี๋ยวก่อนที่เราจะเริ่มต้นการปฏิบัติก็อยากจะเชิญท่านให้ได้พบกับเอ่อให้ได้ชมวิดีทัศน์ประวัติเรื่องราวเกี่ยวกับการเผยแผ่ธรรมที่พระอาจารย์ทั้งสองรูปได้ทำถวายเป็นพระราชกุศลค่ะ
มีมี
พระอาจารย์ธวัชชัย ธัมมทีโป ประธานศูนย์พัฒนาจิตเฉลิมพระเกียรติ บ้านวังเมือง สอนฝึกจิตตามแนวทางมหาสติปัฏฐานสี่ อริยมัคค์มีองค์แปด โดยใช้อานาปานสติ เพื่อให้มหาสติปัฏฐานสี่บริบูรณ์ เริ่มต้นให้ทุกคนสูดลมหายใจยาวๆ ผ่อนความรู้สึกมาที่ฐานของจิต กลางทรวงอกบริเวณลิ้นปี่ นิ่งสังเกตความรู้สึกเป็นภายใน เมื่อนิ่งรับรู้ความรู้สึก ภายในจะสงบ เมื่อภายในสงบจะพบความสุข เมื่อพบความสุขจิตจะตั้งมั่น เมื่อจิตตั้งมั่นจะมีปัญญาเห็นตามความเป็นจริง เห็นความไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นอนัตตา เกิดดับที่จิตภายในไปทุกขณะ เมื่อตามรักษาจิตไปเนืองๆ เห็นความไม่เที่ยง จางคลาย ดับ และสลัดคืนกิเลสทั้งหลายไปตลอดเวลา ภายในจึงสงบ สันติสุขภายในของทุกคนจึงเกิดขึ้น และสอนให้ทุกคนได้เรียนรู้การแผ่เมตตา เชื่อมโยงความรู้สึกที่ดีมีความสุข จากจิตภายใน จากพ่อแม่ สู่ลูก บ้าน วัด โรงเรียน ที่ทำงาน และไม่ว่าที่ใดๆในประเทศ หรือโลกใบนี้ ให้มีความสุข เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบที่พระองค์ทรงขึ้นครองราชย์ตรัสพระปฐมบรมราชโองการว่าเราจะสืบสานรักษาและต่อยอดและครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป พระอาจารย์ Dhammadipo ได้เผยแผ่ธรรมนำฝึกจิต ให้กับครอบครัว ชุมชนสังคม เพื่อให้เกิดสันติสุขภายในของคนไทยทุกคนทั่วทั้งประเทศ และสันติสุขนั้นก็จะเชื่อมโยงออกไปทั่วโลก สันติภาพก็จะเกิดขึ้นบนโลกใบนี้ จากจิตที่ฝึกดีแล้วภายในของทุกคน ดังพระบรมราโชวาท ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ความตอนหนึ่งว่า เมื่อมหาชน รู้ธรรมะ ปฏิบัติธรรมะอย่างถูกต้อง สมควรแก่ธรรมมากขึ้น บ้านเมือง ก็จะมีแต่ความผาสุกสงบ เพราะบุคคลผู้รู้ธรรมะ และปฏิบัติธรรมนั้น ย่อมมีความสงบ ทั้งกาย ใจ ไม่ก่อปัญหาให้เกิดความเดือดร้อน ทั้งแก่ตนเอง และผู้อื่น
ดั่งสภาวะธรรม แห่งการหลุดพ้นสามเดือนกับเจ็ดวันของพระอาจารย์ธวัชชัย Dhammadipo คนที่ฝึกสติปัฏฐานสี่ ของนั้นดีใครไม่รู้ดูไม่เห็น การปล่อยวางขันธ์ห้านั้นลำเค็ญ ปล่อยไม่เป็นจิตตกฐานฌานตกลง ปฏิบัตินั้นต้องทิ้งสิ้นทุกสิ่ง เห็นของจริงเป็นสมมุติไม่มั่นหมาย จิตเริ่มดิ่งญาณเริ่มเกิดทิ้งรูปกาย สมดังหมายเห็นจิตลงภวังค์ แล้วจากนั้นเห็นจิตเจ็ดขณะ ขันธ์ห้าละออกจากจิตหรือไฉน กายก็ละจากขันธ์ห้าปิติใจ รู้ภายในเห็นจิตวิมุตติพลัน แล้วจากนั้นเห็นจิตหลุดจากจิต เพ่งพินิจว่าอะไรไฉนนั่น เหมือนพระจันทร์ทอแสงผ่องอำพัน จิตดวงนั้นเป็นวิมุตติหลุดพ้นเอ่ย แล้วจากนั้นกลับมาดูซึ่งในจิต ก็ไม่มีความคิดเป็นไฉน สิ่งมาเกาะมาเกี่ยวอยู่ภายใน นั้นสิ้นไปตอนจิตวิมุตติพลัน
สมดังที่พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า จิตตัง ทันตัง สุขาวหัง จิตที่ฝึกดีแล้วย่อมนำความสุขมาให้
ค่ะนั่นก็เป็นประวัติเรื่องราวเกี่ยวกับการเผยแผ่ธัมม์ของพระอาจารย์นะคะ ช่วงนี้เราก็จะได้มาร่วมกันฝึกจิตแล้วก็แผ่เมตตาไปพร้อมๆกันนะคะ ก็ขอกราบอาราธนานิมนต์พระอาจารย์แสดงธรรมค่ะ